สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้มารีวิวนะครับอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์นะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์นะครับ ที่ไม่มี charger นะครับ ก็คือเป็นอินเวอร์เตอร์ pure ๆนะครับ ต่อแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยนะครับ ในชุดก็เหมือนเดิมนะครับ มีบอร์ด มีหม้อแปลง มีโช้คนะครับ บอร์ดก็จะเป็นรุ่น แบบนี้นะครับ หม้อแปลงก็จะเป็นหม้อแปลงที่ผมพันขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะไม่มี charger นะครับ การทำงานก็ง่ายนะครับ ต่อแบตเตอรี่ 48 โวลต์เข้าไปแล้วมันก็จะแปลงออกมาเป็น 220 เลยนะครับ โหลดที่ใช้งานกับเครื่องขนาดนี้นะครับ ก็จะเป็นพัดลม ทีวี หลอดไฟนะครับ พวกกาต้มน้ำ แล้วก็ตู้เย็น แล้วก็จะมีแอร์นะครับ ได้ประมาณ 1 ตัวนะครับ แอร์ 9,000 ถึงแอร์ 12,000 นะครับ แนะนำให้เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบกับงานเชื่อมให้ดูนะครับ เชื่อมแบบนิ่มๆนะครับ ครับผมก็จะมาบอกอีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับสายช่างที่ประกอบเองนะครับ ที่สั่งเมนบอร์ดไปประกอบเองนะครับ บางท่านอาจจะเจอปัญหานี้นะครับ แต่เป็นบางรุ่นนะครับ บอร์ดเป็นบางรุ่นนะครับ ก็คือนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู ต่อผ่านชิโนนะครับ ไฟก็ออก 220 ปกตินะครับ พอดูเราจะเชื่อมนะครับ มันเชื่อมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะตั้งชิโนให้ตัดนะครับ พอดีผมตั้งชิโนไม่ให้ตัดนะครับ ให้ต่ำตัดนะครับ ต่ำ150 โวลต์นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกสายช่างอีกหนึ่งปัญหา เห็นไหมนะครับ ตอนนี้ชิโนตัดแล้วนะครับ ปัญหานี้นะครับก็คือบอร์ดนะครับ ถ้าเรากระชากหนักนะครับโวลต์มันจะตกนะครับ เป็นบอร์ดรุ่นมีจอนะครับ รุ่น 16 MOSFET นะครับ จะมาบอกเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ในการปรับแต่งนะครับ ก็คือในการโมนะครับ ก็เทคนิคในการโมนะครับ ก็คือเราจะจำตรงนะครับ ขา IFB นะครับ ลงขากาวเลยนะครับ IFB ก็คือขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งก็คือต่อตรงลงกาวเลยนะครับ ลงไฟลบเลยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันใหม่นะครับ หลังจากตอนที่แล้วนะครับ เราทดสอบเชื่อมแล้ว ชิโนมันตัดนะครับ ชิโนมันตัดเพราะว่าโวลต์มันตกนะครับ เราได้ทำการโมอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ มาทดสอบนะครับ เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนนะครับ เชื่อมดีๆ เดี๋ยวจะเชื่อมดีๆให้ดูนะครับ ก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็บอกแถมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ใครที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ เบอร์ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ